เหล่าผู้โดยสารหลงทางในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ และได้ถูกพายุมรณะพัดสังหาร นอกจากนี้เหล่าผู้รอดชีวิตจะต้องเผชิญกับสัตว์ประหลาดดุร้าย โดยมีแค่รถบัสเป็นที่หลบภัยเดียว Monster ปี 2018 หนังเปิดมาบนรถบัสที่เต็มไปด้วยผู้โดยสารสลบเหมือดอยู่ ซึ่งมันมีร่องรอยของการต่อสู้อยู่ด้วย มีดและปลอกกระสุนเกลื่อนพื้น พร้อมกับคราบเลือดกระจายไปทั่ว คนแรกที่ฟื้นขึ้นมาคือหลิน เขามีปืนพกอยู่ในมือ แต่ก็ถูกใส่กุญแจมือไว้อยู่โดยไม่ทราบสาเหตุ เขาตกใจมากกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และเมื่อมองลอดหน้าต่างออกไป เขาเห็นรถบัสอยู่กลางทะเลทราย ห่างไกลจากถนนหนทาง เรื่องดีอย่างเดียวสำหรับเขา คือเจอกุญแจมาไขกุญแจมือออกได้ เมื่อปลดล็อกแล้ว เขาเข้าไปปลุกโชเฟอร์ แต่ชายคนนี้ก็ตัวอ่อนล้มลงไป หลินจึงเริ่มกดปุ่มหลายปุ่มมั่วๆบนแผงควบคุม จนกระทั่งโทรทัศน์ดับลง และในขณะนี้เอง เขาก็เห็นใบหน้าของตัวเองในกระจกมองหลัง แต่เขากลับตกใจยิ่งกว่าเดิม ราวกับว่าเขาจำหน้าตัวเองไม่ได้ โดยทันใดนั้น ภาพในอดีตแวบขึ้นมาในหัวของเขา แสดงให้เห็นตำรวจอยู่บนรถบัสและมีคนถูกยิง แต่เขาก็ไม่สามารถปะติดปะต่อความทรงจำเหล่านี้ได้ ต่อมาผู้โดยสารอีกคนเริ่มฟื้นขึ้นมาพร้อมกับส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดหลินจึงวิ่งเข้าไปหาเขาทันที เพื่อถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น และตัวเขาเองเป็นใครกันแน่ แต่สุดท้ายเขาก็หยุดถาม เมื่อเห็นว่าชายคนนี้ดูสับสน และหวาดกลัวมากกว่าเขาอีก จากนั้นเมื่อคนอื่นๆเริ่มฟื้นขึ้นมา มันก็เป็นที่ชัดเจนว่าไม่มีใครจำอะไรได้ และไม่รู้ว่าพวกเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ทันใดนั้นผู้หญิงคนหนึ่งกรีดร้องขึ้นมา เพราะเห็นร่างไร้ชีวิตของชายลึกลับอยู่ข้างประตูรถบัส นี่ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ผู้โดยสาร และเมื่อโชเฟอร์เปิดประตูทำให้ร่างนั้นกลิ้งหล่นลงไป ทุกคนก็รีบวิ่งออกจากรถบัส เพราะคิดว่ามีฆาตกรอยู่บนรถ พวกเขาวิ่งไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย แต่ทว่าเมื่อคนกลุ่มแรกผ่านพ้นสายตาไป ทันใดนั้นหลินได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว และมันตามมาด้วยพายุทรายขนาดใหญ่พัดมาทางพวกเขา กลุ่มคนที่อยู่ข้างหน้าหลินพยายามวิ่งหนีจากมัน แต่แล้วพวกเขาก็ถูกเชือดเฉือนร่างกายเป็นชิ้นๆ และตายอย่างทรมาน นี่ทำให้กลุ่มด้านหลังรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่พายุธรรมดา พวกเขาจึงรีบวิ่งกลับขึ้นไปบนรถบัสและสามารถขับหนีได้ทันเวลา แต่ทว่าคนส่วนใหญ่ก็ถูกฆ่าตาย โดยนอกจากหลินแล้วมีเพียง 4 คนที่ยังรอดชีวิต นั่นคือฉีเจินคนที่ 2 ที่ฟื้นขึ้นมา หลิวจือคนขับรถจำเป็น เจ้าหุ้ยชายหัวล้าน และปาเจียคนแคระเคร่งศาสนา ซึ่งขณะพวกเขาหนีจากพายุทรายแห่งความตาย เราก็เห็นว่ามีสัตว์ประหลาดในเงามืดกำลังคำรามไปทางพวกเขา ต่อมาเจ้าหุยพยายามใช้โทรศัพท์มือถือ แต่เขาก็ไม่รู้รหัสผ่าน รวมถึงมันไม่มีสัญญาณด้วย เขาเลยโวยวายถามหาคำตอบ แต่ปาเจียก็ตอบกลับว่าแม้แต่ชื่อของเขาเองก็ยังจำไม่ได้เลย ตัดไปอีกทางด้านหนึ่ง ตำรวจหญิงชื่อฟางกำลังสำรวจดูรถตู้ที่พังเสียหาย ซึ่งในนั้นมีกระเป๋าเป้ของเด็กหญิงถูกทิ้งไว้ด้วย และในขณะเดียวกันมีวิทยุรายงานข่าวอีกข่าวหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวกับคนร้าย 3 คนที่หลบหนีไปได้หลังจากปล้นธนาคาร โดยทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ฟางพบโทรศัพท์มือถือ ซึ่งกำลังมีสายโทรเข้า เมื่อเธอกดรับสาย เธอได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้ บอกว่ายังหาเงินมาจ่ายค่าไถ่ลูกสาวไม่ได้ และขอร้องอ้อนวอนไม่ให้ทำร้ายลูกสาวของเธอ นี่จึงทำให้เจ้าหน้าที่รู้ว่า คดีนี้เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวเด็กหญิงเพื่อเรียกค่าไถ่กลับมาที่รถบัสผู้รอดชีวิตทั้ง 5 คนต่างสูญเสียความทรงจำและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาเป็นใคร แต่แล้วเมื่อกระเป๋าเดินทางที่เต็มไปด้วยเงินหล่นลงมา พวกเขาจึงเข้ามารวมตัวกัน และตั้งคำถามว่าเงินนี้เป็นของใคร เจ้าหุยจึงเสนอตัวว่ามันต้องเป็นของเขาแน่ๆแต่ทว่าก็ไม่มีใครเชื่อเขาซึ่งฉีเจินได้ออกความเห็นว่าเงินนี้ต้องเกี่ยวข้องกับคนที่ตายแน่ๆส่วนหลินก็บอกว่าเรื่องนี้เอาไว้ก่อนตอนนี้พวกเราควรจะหาทางออกไปจากทะเลทรายซะก่อนจากนั้นต่อมาหลิวจือกระหายน้ำมากเขาจึงค้นดูกระเป๋าผู้โดยสารคนอื่นซึ่งเขาก็ได้พบขวดน้ำที่เหลือน้ำอยู่เล็กน้อยเขาจึงกะจะเก็บไว้ดื่มเองแต่แล้วป้าเจียกับเจ้าหุยก็เห็นเขานี่เลยทำให้เกิดการต่อสู้เพื่อแย่งน้ำขึ้นแย่งกันไปไปมามาขวดน้ำไปหล่นอยู่กับฉีเจินเฉยเลยแต่เมื่อเขากำลังจะดื่มมันนั้นเจ้าหุยก็เจอปืนที่หลินทิ้งไว้เขาจึงยิงขู่ขึ้นฟ้าเพื่อประกาศกล่าวว่าน้ำนี้ต้องเป็นของเขาเท่านั้นแต่แล้วสถานการณ์ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อมีเสียงเด็กผู้หญิงดังมาจากเบาะท้ายพวกเขาจึงต้องสละน้ำให้เธอซึ่งเธอก็ดื่มมันจนหมดจากนั้นพวกเขาก็รู้ว่าเธอจำอะไรไม่ได้เหมือนกันและไม่แน่ใจว่าใครในนี้เป็นพ่อของเธอซึ่งมันอาจจะเป็นใครก็ได้และเมื่อเธอเริ่มร้องไห้เพราะความกลัวพวกเขาก็ต้องรีบหาวิธีโอเธอจนสุดท้ายปาเจียสามารถทำให้เธอหยุดร้องได้ด้วยหน้ากากหงอคงจากนั้นในภาพย้อนอดีตเราก็พบว่าเด็กหญิงคนนั้นชื่อเลเล่เธอถูกลักพาตัวไปเมื่อเวลา 7 โมงเช้าเจ้าหน้าที่ฟังอยู่กับแม่ของเธอและได้ฟังข้อความจากผู้ลักพาตัวซึ่งได้นัดวันเวลาให้ผู้แม่ไปจ่ายค่าไถ่กลับมาที่ทะเลทรายสถานการณ์เลวร้ายลงเมื่อปาเจียพบสิ่งที่เขาโยนทิ้งออกไปนอกหน้าต่างเมื่อหลายชั่วโมงก่อนหน้านี้นี่บ่งบอกว่าพวกเขาขับรถเป็นวงกลมด้วยความโมโหไม่ได้ดั่งใจจาฮูจึงหาเรื่องคนอื่นไปทั่วแต่เมื่อเขาเข้าไปหาหลินหลินก็สามารถปลดอาวุธของเขาได้หลินเตือนสติให้เขาใจเย็นลงจากนั้นก็คืนปืนให้ต่อมาหลินได้วิเคราะห์ทิศทางที่จะไปต่อและคิดว่าการขับรถตามเนินทรายไปจะช่วยไม่ให้หลงทางอีกแต่ก่อนจะออกเดินทางหลิวจือก็บอกว่าน้ำมันใกล้จะหมดแล้วดังนั้นพวกเขาจึงต้องลดน้ำหนักของรถบัสลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ต่อมาเมื่อถึงยามค่ำคืนหลิวจือเริ่มท้อแท้ที่ขับรถมานานยังหาทางออกไม่ได้แต่เมื่อเขาปาของออกไปด้วยความโมโหนั้นของที่ปาได้หล่นลงที่บ่อน้ำพอดีหลิวจือจึงวิ่งออกไปดื่มก่อนใครเพื่อนส่วนหลินก็บอกให้ปาเจียคอยดูแลเลเล่อยู่บนรถจากนั้นคนที่เหลือก็ลงไปดื่มและกรอกน้ำใส่ขวดแต่ไม่นานนั้นปาเจียก็พาเด็กหญิงลงมาจากรถโดยไม่ฟังคำพูดของหลินซึ่งมันดันเป็นเวลาที่คนอื่นๆได้ยินเสียงแปลกๆอยู่รอบๆพอดีและทันใดนั้นปาเจียก็ถูกจู่โจมด้วยตัวอะไรบางอย่างมันเร็วมากจนไม่มีใครมองเห็นด้วยความตกใจคนอื่นๆจึงรีบวิ่งกลับขึ้นไปบนรถแต่แล้วปาเจียก็ปรากฏตัวที่หน้าต่างตะโกนขอความช่วยเหลือในตอนแรกพวกเขากลัวที่จะลงไปช่วยแต่เมื่อเลเล่ร้องไห้อย่างหนักขอร้องให้ช่วยปาเจียด้วยดังนั้นพวกเขาจึงรวบรวมความกล้าและออกไปตามหาซึ่งในทันใดนั้นชีเจินตกใจมากแต่ก็เป็นปาเจียนั่นเองที่คว้าขาของเขาชีเจินจึงรีบเรียกคนอื่นๆกลับมาแต่ระหว่างที่วิ่งหลินก็ถูกสัตว์ประหลาดพุ่งเข้าใส่และพยายามกัดเขาหลินจึงตะโกนบอกให้เจ้าหุ้ยยิงมันซะในตอนแรกเขาลังเลแต่สุดท้ายก็ยิงออกไปและสามารถไล่มันหนีไปได้และนั่นก็ทำให้พวกเขากลับเข้ามารถบัสได้ทั้งหมดพวกเขาตื่นตระหนกกับสัตว์ประหลาดที่เจอมากและหลังจากหลินพันแผลให้ปาเจียแล้วเขาก็ปลอบเด็กหญิงที่ร้องไห้ว่าเขาไม่เป็นไรนี่เป็นเพียงเคราะห์กรรมที่ต้องเผชิญก็เท่านั้นแต่แล้วหลิวจือก็บอกข่าวร้ายว่ารถน้ำมันหมดแล้วหลินจึงขอให้ทุกคนใจเย็นๆบอกว่าคืนนี้น่าจะปลอดภัยกว่าหากพวกเขาหลบอยู่บนรถบัสและได้ขอให้สลับกันเฝ้ายามต่อมาในกลางดึกหลินทำหน้าที่เฝ้ายามคนแรกโดยขณะนั้นความทรงจำแวบขึ้นมาอีกครั้งแต่นั่นก็ยังไม่สามารถปฏิปต่อเรื่องราวได้ จากนั้นเขานำน้ำที่กรองแล้วให้เลเล่ที่ยังไม่นอนดื่มแต่เด็กหญิงเป็นห่วงปาเจียมากเธอจึงตั้งใจเก็บไว้ให้เขาแทนและในเวลาต่อมาวงกลมส่องแสงราวกับประตูมิติปรากฏขึ้นกลางทะเลทรายแต่แล้วมันก็หายไปโดยไม่มีใครสังเกตเห็นจากนั้นในภาพย้อนอดีตแม่ของเลเล่ไปยังสถานที่นัดพบเพื่อจ่ายค่าไถ่และไม่นานเธอก็ได้รับสายจากผู้ร้ายตำรวจที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้เคียงจึงเริ่มดักฟังการสนทนาและได้ยินว่าผู้ร้ายขอยกเลิกการนัดพบเดี๋ยวมันจะบอกวันที่เวลากับเธอใหม่กลับมาในทะเลทรายในปัจจุบันเหล่าผู้รอดชีวิตออกมารวมตัวกันและบอกว่ามันแปลกมากเวลากลางคืนผ่านไปเพียงแค่3ชั่วโมงก็เช้าแล้วแต่ขณะที่พวกเขาเผลอนั้นเลเล่เดินขึ้นไปบนสันทรายเพราะเธอเห็นวัตถุอะไรบางอย่างซึ่งนั่นมันได้เขียนว่าอันตรายต่อมาเมื่อพวกเขาสังเกตเห็นเธอพวกเขาจึงตะโกนเรียกให้เธอกลับมาแต่ทว่ามันเป็นเวลาที่หลินได้ยินอะไรบางอย่างเขาขอให้ทุกคนเงียบฟังและนั่นก็ทำให้ทุกคนได้ยินเสียงพายุมรณะที่กำลังพัดเข้ามาด้วยความเป็นห่วงเด็กน้อยจางฮุยจึงวิ่งไปตามเธอแต่แล้วเขาก็เหยียบกับระเบิดเข้านั่นทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเท้าขาดและมันทำให้ทุกคนตกใจมากปัญหาอีกอย่างตอนนี้คือเลเล่เหยียบอยู่บนกับระเบิดเหมือนกันหลินจึงรีบเข้าไปช่วยเธอเขาค่อยๆสอดมีดเข้าไปใต้เท้าของเธอเพื่อทำให้เธอสามารถยกเท้าออกไปได้จากนั้นเขาก็บอกให้ปาเจียพาเธอกลับไปที่รถบัสซาในขณะที่เขากดมีดกับระเบิดเอาไว้โดยเมื่อพายุกำลังจะมาถึงเขาตัดสินใจปล่อยมือจากระเบิดซึ่งโชคดีที่ระเบิดด้านแต่ทว่าเมื่อเขาวิ่งกลับไปยังรถพายุทรายมาถึงเร็วเกินไปแล้วมันก็ได้พัดปกคลุมรถบัสต่อมาเมื่อพายุทรายผ่านไปแล้วเกือบทุกคนลงมาจากรถและเศร้ามากกับการสูญเสียหลินแต่แล้วหลินก็ออกมาจากช่องเก็บของใต้ท้องรถเขารอดชีวิตมาได้เพราะหนีเข้าไปได้ทันเวลาโดยหลังจากนั้นหลินช่วยทำแผลให้กับเจ้าหุยและแม้ว่าแผลจะไม่ถึงตายแต่ตอนนี้เจ้าหุยและคนอื่นๆก็สิ้นหวังที่จะรอดออกไปซึ่งในขณะที่หลินพยายามให้กำลังใจพวกเขาทันใดนั้นพวกเขาก็พบบางอย่างอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเนินทรายและนั่นอาจมีใครบางคนที่สามารถช่วยได้ จากนั้นย้อนอดีตไปทางแม่ของเลเล่ เธอเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟัง บอกว่าสามีของเธอตายเมื่อลูกสาวยังเป็นทารก แต่เธอไม่กล้าที่จะบอกลูก จึงได้โกหกว่าพ่อจากบ้านไปทำงาน และจะกลับมาฉลองวันเกิด8ขวบกับเธอ ซึ่งเมื่อวานเป็นวันเกิด และผู้พ่อไม่กลับมา เด็กหญิงจึงเศร้ามาก และหนีออกจากบ้านเพื่อตามหาพ่อ และนั่นก็ลงเอยด้วยการที่เธอถูกลักพาตัว โดยเมื่อเล่าจบมันก็เป็นเวลาพอดีที่เจ้าหน้าที่อีกคน พบเบาะแสจากการดักฟังสายที่ผู้ร้ายคุยกับแม่เลเล่ซึ่งนอกจากเสียงผู้ร้าย พวกเขาได้ยินผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเก็บเงินค่าโดยสารจากผู้โดยสารคนหนึ่งบนรถ และเธอก็ยังได้พูดจุดหมายปลายทางออกมาด้วย นี่ทำให้ตำรวจรู้ว่าคนร้ายพาเด็กขึ้นรถบัสเพื่อเดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่ง ดังนั้นพวกเขาจึงรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นทันที ตัดกลับมาด้านผู้รอดชีวิต พวกเขาเดินผ่านพื้นทรายอันกว้างใหญ่เพื่อไปยังสิ่งที่คาดว่าจะเป็นบังเกอร์ ซึ่งในระหว่างทาง พวกเขาพบโครงกระดูกของมนุษย์มากมายอยู่ตามพื้น และในที่สุดเมื่อมาถึงทางเข้าบังเกอร์ มันก็มีปืนกลพร้อมกระสุนถูกทิ้งไว้ จากนั้นเมื่อพวกเขาเข้าไปสำรวจด้านใน พวกเขาก็ได้พบกับธงสหราชอาณาจักรและอาวุธปืนเก่าๆมากมายที่เคอะฝุ่น อีกทั้งยังพบรูแปลกๆในผนังอีกด้วย ต่อมานั้นหลินเรียกพวกเขามาดูสิ่งที่พบ ซึ่งมันเป็นอาหารกระป๋องนั่นเอง ทุกคนตื่นเต้นมากที่จะได้กินสักที แต่แล้วความรู้สึกนั้นก็พังลง เมื่อพบว่าอาหารกระป๋องพวกนี้มันผลิตมาตั้งแต่ปี 1915 หลินจึงวิเคราะห์เรื่องแปลกๆนี้ว่าทั้งปืนและเครื่องแบบทหารมันเป็นรุ่นเก่ามาก ซึ่งของทุกอย่างไม่ใช่ของจีนเลย นี่อาจแสดงว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในประเทศจีนแล้ว และเพราะไม่มีคนอาศัยอยู่ที่นี่แล้ว พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะหลบภัยในบังเกอร์นี้ต่อไป หลังจากนั้นไม่นานหลิวจือพบถังน้ำมันโดยบังเอิญ ดังนั้นหลิน หลิวจือ และฉีเจินจึงจะออกไปเติมน้ำมันรถ และให้เจ้าหุ้ยกับปาเจียรออยู่กับเลเล่ซึ่งต่อมาทั้ง3คนในบังเกอร์ก็ตกใจกับเสียงที่ได้ยิน ส่วนผู้คนข้างนอกก็เจอปัญหารถบัสล้อฟรีเหมือนกัน ดังนั้นหลินจึงขุดทรายรอบๆล้อออก และนั่นก็ทำให้เขาพบหมวกทหาร พร้อมกับห่อผ้าที่มีสมุดบันทึกอยู่ข้างใน ฉีเจินซึ่งพอเข้าใจภาษาอังกฤษจึงได้อ่านให้ทั้งสองฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของทหารผู้นี้ พวกเขาเป็นทหารราบของอังกฤษได้รับคำสั่งให้โจมตีเมืองในประเทศตุรกี แต่เมื่อไปถึงพวกเขาก็เจอกับหมอกประหลาดและลมพายุ ซึ่งหลังจากหมอกจางหายไป พวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในทะเลทรายที่ไม่รู้จัก และรอดชีวิตเพียง200กว่าเท่านั้นจากทั้งหมด800 โดยเมื่อผ่านไปเดือนกว่า ความทรงจำของพวกเขาค่อยๆฟื้นกลับมา และเขาก็เขียนทิ้งท้ายหน้านี้ว่า พวกเขาเจอเรื่องน่าเหลือเชื่อมากมาย รวมถึงที่น่าตกใจที่สุดคือ ที่นี่ไม่ใช่โลกของพวกเขา แต่เป็นอีกโลกหนึ่ง และในขณะเดียวกันทั้ง3คนในบังเกอร์อยู่ติดกันแน่น เพราะเสียงที่พวกเขาได้ยินก่อนหน้านี้เป็นลูกของสัตว์ประหลาด ทั้ง3พยายามเงียบจนกว่าพวกมันจะจากไป แต่เมื่อมันตั้งท่าจะจู่โจม ปาเจียก็ตัดสินใจเผชิญหน้ากับมัน และเขาสามารถยิงไล่มันให้หนีออกไปได้ กลับมาที่อีกฝั่งหนึ่ง ฉีเจินอ่านบันทึกที่เหล่าทหารค้นพบทางกลับบ้าน โดยจะมีประตูมิติเปิดขึ้นในทะเลทราย ซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่พาเหล่าทหารมาที่นี่ เหล่าทหารไม่รู้ว่าประตูจะเปิดขึ้นอีกตอนไหน ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจตั้งค่ายเพื่อรออยู่ที่นี่ แต่เมื่อฟังจบทางสามแทบไม่มีเวลาที่จะคิดวิเคราะห์ เพราะได้เห็นลูกของสัตว์ประหลาดออกมาจากบังเกอร์ และคำรามเรียกพรรคพวก พวกเขาห่วงคนที่อยู่ข้างใน จึงรีบขับรถบัสกลับไป แต่แล้วระหว่างทาง พวกเขาก็ได้ยินเสียงกระแทกบนหลังคา และไม่นานก็เห็นฝูงสัตว์ประหลาดมากมายมุ่งหน้าไปยังบังเกอร์ โดยทันใดนั้นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งก็โดดพุ่งเข้ามา พวกเขาจึงยกปืนขึ้นมาเพื่อเตรียมยิงใส่มัน แต่แล้วมันก็ปล่อยพวกเขาไป เพื่อมุ่งหน้าไปช่วยพวกของมันที่บังเกอร์ก่อน หลินจึงบอกให้ขับรถตามไปช่วยทั้งสามเหมือนกัน แต่หลิวจือกลับขี้ขลาดบอกว่าจะไม่กลับไปอีกแล้ว โดยขณะที่พวกสัตว์ประหลาดมารวมตัวกันหน้าบังเกอร์ มันก็เป็นเวลาเดียวกับที่ประตูมิติเปิดออกมาใกล้ๆรถบัสพอดี หลิวจือจึงโน้มน้าวให้ทิ้งคนอื่นๆไว้แล้วกลับบ้าน เพราะไม่อย่างนั้นพวกเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับอีก แต่ความเห็นแก่ตัวนี้ก็ทำให้หลินกับฉีเจินโกรธมาก พวกเขารีบลงจากรถและวิ่งกลับไปช่วยคนอื่นๆ โดยก่อนจะไปฉีเจินยังด่าหลิวจือด้วยว่าเสียแรงที่เลเลเรียกนายว่าพ่อ แม้ว่าจะไม่รู้ว่าพ่อที่แท้จริงของเธอคือใครก็ตามตัดมาที่บังเกอร์ ปาเจียและเจ้าหุยต่างจากหลิวจือมาก พวกเขายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเลเล่ เจ้าหุยสั่งให้ปาเจียมุดผ่านรูเข้าไปอยู่กับเลเล่ จากนั้นเขาก็สาดกระสุนใส่พวกสัตว์เอเลี่ยนที่บุกเข้ามา แต่ไม่ว่าจะยิงไปเท่าไหร่ พวกมันก็พยายามบุกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนกระสุนทำอะไรพวกมันไม่ค่อยได้เลย ซึ่งไม่นานปืนของเขาก็ขาดลำกล้อง ดังนั้นเมื่อเห็นว่าไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงร่ำลาเด็กหญิงด้วยน้ำตาและดึงสลักระเบิดเพื่อพลีชีพ หลินกับฉีเจินที่ได้ยินเสียงระเบิด จึงต้องเร่งฝีเท้าขึ้นอีก ซึ่งปรากฏว่าผลจากระเบิดทำให้สัตว์ประหลาดตายครึ่งหนึ่ง และนั่นก็ทำให้ตัวที่เหลือโกรธและดุร้ายมากกว่าเดิม โดยทันทีที่พวกมันได้ยินเสียงเลเล่ร้องไห้ พวกมันก็ตามไล่ล่าเธอกับปาเจียทันที ปาเจียจึงต้องรีบพาเธอหนีออกไป และจากนั้นหนังก็ย้อนกลับไปในตอนที่ปาเจียขึ้นรถบัสพร้อมกล่องสีแดงส้มซึ่งเขาวางมันไว้ใต้เบาะนั่งและที่นั่งฝั่งตรงข้ามเขานั้นคือหลิวจือที่ลักพาตัวเลเล่มาโดยโกหกว่าจะพาไปหาพ่อต่อมาเมื่อพนักงานมาเก็บค่าโดยสารปาเจียมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่หลิวจือโทรหาแม่เลเล่เพื่อยกเลิกการแลกตัวและนั่นก็เป็นตอนที่ตำรวจดักฟังเสียงอยู่นั่นเองและหลังจากวางสายจากแม่เลเล่แล้วหลิวจือก็โทรหาแฟนของเขาเพื่อบอกว่าพวกเขากำลังจะรวยกันแล้วพร้อมทั้งสัญญาว่าลูกในท้องจะต้องเกิดมาสุขสบายแน่ๆแต่แล้วเธอกลับตอบว่าเธอทำแท้งไปแล้วและขอให้เขาเลิกยุ่งกับเธอซะหลิวจือช็อกกับสิ่งที่ได้ยินมากแต่ทว่านั่นก็เป็นตอนที่รถบัสถูกตำรวจเรียกจอดพอดีนักสืบหลินได้ขึ้นมาและสุ่มตรวจบัตรของผู้โดยสารที่น่าสงสัยเมื่อมาถึงปาเจียเนี่ยเขาได้ขอดูว่ามีอะไรอยู่ในกล่องสีแดงส้มซึ่งปาเจียก็ยินดีเปิดมันให้เขาดูแต่เมื่อเขาเลื่อนกล่องกลับใต้เบาะนั้นหลินได้มองเห็นเลือดที่ไหลมาจากผู้โดยสารที่นั่งอยู่เบาะหลังแต่ทันทีที่เขาชักปืนออกมาฉีเจินก็เล็งใส่เขาจากด้านหลังและเจ้าหน้าที่ตำรวจคนอื่นก็เล็งไปใส่ฉีเจินด้วยโดยจากนั้นเมื่อเจ้าหูยึดปืนของหลินไปเล็งใส่เขาแล้วฉีเจินก็สั่งให้ตำรวจคนอื่นๆลงจากรถบัสไปซะไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าหลินและผู้โดยสารซึ่งเขาได้สุ่มยิงใส่คนบนรถด้วยเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเอาจริงตำรวจจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมลงไปโดยพาคนเจ็บลงไปด้วยหลังจากนั้นเจ้าหุยก็ใส่กุญแจมือหลินส่วนฉีเจินก็สั่งให้คนขับออกรถซะกลับมาในทะเลทรายปาเจียและเลเล่วิ่งหนีจากสัตว์ประหลาดแต่สุดท้ายพวกมันก็ตามปาเจียทันและขณะที่มันกำลังจะฆ่าเขาต่อหน้าเลเล่นั้นหลินก็ตามมายิงไล่มันออกไปซึ่งฉีเจินกลับขี้กลัวไม่กล้ายิงแตกต่างจากตอนปกติมากหลินจึงตะโกนบอกให้เขายิงซะจากนั้นหลินก็พุ่งเข้าไปช่วยปาเจียกับเลเล่ฉีเจินยิงคุ้มกันจนทำให้ทั้งกลุ่มสามารถกลับมารวมตัวกันได้แต่ในขณะที่พวกเขาล่าถอยนั้นกระสุนที่มีก็หมดลงพร้อมทั้งปาเจียที่บาดเจ็บหนักได้ล้มลงไปหลินกับฉีเจินจึงเตรียมสู้กับพวกมันด้วยหมัดและมีดแต่พวกมันเหลืออยู่3ตัวทำให้โอกาสชนะน้อยมากทว่าขณะที่พวกมันกำลังจะพุ่งเข้าใส่หลิวจือที่รู้สึกผิดก็ขับรถบัสตามมาช่วยเขาชนจัดการพวกมันตัวหนึ่งได้จากนั้นก็ลงมาตะโกนให้ทุกคนมาขึ้นรถบัสพร้อมๆกับยิงคุ้มกันแต่นาเซาที่แบกปาเจียไปด้วยไม่ได้เขาจึงขอให้ทุกคนรีบไปโดยให้ทิ้งเขาที่เป็นภาระเอาไว้เลเล่ช็อกตกใจมากเมื่อเห็นเขากำลังจะถูกกินเธอเกือบจะโดดลงไปช่วยเขาแต่ชีเจนก็หยุดเธอไว้ก่อนพร้อมกับใส่กุญแจมือไม่ให้เธอออกไปจากนั้นหนังก็ย้อนอดีตอีกครั้งตำรวจยังคงตามไล่ล่าเหล่าโจรอยู่ซึ่งก็คือฉีเจินเจ้าหุยกับคนที่บาดเจ็บพวกเขาเป็นโจรปล้นธนาคารที่กำลังหนีพร้อมเงินระหว่างทางฉีเจินสามารถยิงยางรถตำรวจคันหนึ่งจนพลิกคว่ำได้และขณะที่รถเข้าไปยังอุโมงค์โดยมีรถตำรวจอีกคันตามไปนั้นที่ปลายอุโมงค์ก็มีเจ้าหน้าที่หลายนายกำลังตั้งด่านรออยู่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเปิดแฟ้มอาชญากรดูซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับอาชญากรที่เคยติดคุกที่เดียวกันเมื่อไม่กี่ปีก่อนทั้งสามปล้นธนาคารเมื่อเช้านี้และกำลังพยายามหนีอยู่และในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ฟางพร้อมกับแม่เลเล่ก็มาถึงด่านสกัดกันซึ่งบังเอิญว่าลูกของเธอดันอยู่บนรถบัสคันเดียวกับเหล่าโจรพอดีและตอนนี้เหล่าโจรตัดสินใจจะสุ่มฆ่าตัวประกันโดยคนที่ถูกเลือกนั้นเป็นหลิวจือครับชีเจินลากเขาไปข่มขู่ตำรวจที่ประตูรถเพื่อบังคับให้ตำรวจเลิกตามไล่ล่าซะแต่แล้วหลินก็ใช้จังหวะชุลมุนต่อสู้ขัดขืนชีเจินจึงได้กลับมาช่วยเพื่อนและได้ต่อสู้กับหลินซึ่งนั่นก็ทำให้ปืนลั่นฆ่าผู้ร้ายคนที่3ไปและในขณะนั้นเองทุกอย่างภายในรถบัสก็เริ่มบิดเบี้ยวจนนั้นทำให้ทุกคนปวดหัวอย่างหนัก กลับมาในปัจจุบันหลิวจือกำลังขับรถเต็มสปีดไปยังประตูมิติที่ยังไม่ปิด ส่วนหลินก็ยังคงพยายามยิงไล่สัตว์ประหลาดแต่แล้วก็มีตัวหนึ่งปีนขึ้นไปบนรถและเอื้อมลงมาคว้าไหล่ของเลเล่ฉีเจินจึงพุ่งเข้าไปช่วยเธอ แต่นั่นก็ทำให้เขาถูกดึงออกไปแทน แม้หลินจะขอให้หลิวจือหยุดรถเพื่อลงไปช่วยฉีเจิน แต่หลิวจือก็แย้งว่าหากหยุดแล้วก็พวกเขาได้ตายกันหมดแน่ ซึ่งทันใดนั้น พวกมันสองตัวก็โดดเข้ามาทางหน้าต่าง หลินจึงพยายามปกป้องเลเล่ด้วยมีด เนื่องจากเขาไม่มีกระสุนอีกแล้ว เขาเสียบยึดมันตัวหนึ่งไว้กับเบาะได้ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็พุ่งใส่เขาจนล้มลง และกัดที่ไหล่ของเขา เลเล่พยายามช่วยเขาด้วยการโยนขวดพลาสติกใส่มัน เมื่อมันพุ่งเป้าไปที่เธอ หลินก็ดึงขาของมันเอาไว้ แต่จากนั้นมันก็โยนเขาไปที่คอนโซลหน้ารถ หลินเจ็บหนักแต่ก็ยังลุกขึ้นได้ ส่วนเลเล่ก็ถอดกุญแจมือออกวิ่งเข้าไปกอดเขา หลินยังคงไม่ยอมแพ้ เขาตั้งมั่นว่าจะไม่ให้สัตว์ประหลาดทำร้ายเด็กหญิงได้ เขาพุ่งเข้าไปต่อสู้กับมันรอบสอง เขายื้อกับมันอยู่นาน จนสามารถกัดมันคืน และกำจัดมันตัวหนึ่งได้ แต่นี่ก็ต้องแลกมากับชีวิตเขาเหมือนกัน และตอนนี้นั้นเด็กหญิงต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ตัวสุดท้ายตามลำพัง ซึ่งมีดที่ตรึงมันไว้ก็ค่อยๆหลุดออก และมันกำลังจะพุ่งจู่โจมเธอหลิวจือที่อดทนดูทั้งหมดอยู่นาน เมื่อเขาเห็นว่ารถบัสสามารถพุ่งเข้าสู่ประตูมิติ โดยไม่ต้องบังคับทิศทางได้แล้ว เขาก็ปล่อยพวงมาลัยและพุ่งเข้าไปสกัดมัน จากนั้นเขาก็บอกลาเด็กหญิง ก่อนที่สุดท้ายเขาจะล็อกตัวมันไว้ และโดดออกไปจากรถพร้อมกัน โดยจากนั้นรถบัสก็ผ่านเข้าประตูมิติ ซึ่งมันทำให้เลเล่ผู้เหลืออยู่คนเดียวเริ่มปวดหัว จากนั้นทุกอย่างก็เริ่มบิดเบี้ยวอีกครั้ง และในที่สุดรถบัสก็กลับมายังโลกใบเดิม ซึ่งเวลาบนโลกผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่วิเท่านั้น โดยเมื่อรถบัสโผล่มาจากความมืดเหล่าตำรวจได้สั่งให้ผู้ร้ายยอมแพ้และอย่าทำร้ายตัวประกัน แต่ทว่าคนเดียวที่ลงมาจากรถคือเลเล่ผู้เป็นแม่รีบวิ่งเข้าไปกอดลูกสาวด้วยความเป็นห่วง แต่เธอกลับพบว่าเลเล่จำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งมันต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าความทรงจำของเธอจะกลับมา และขณะที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นในรถบัสทันใดนั้นพวกเขาก็ตะโกนขอให้คนเข้าไปช่วย นั่นเพราะหลินยังคงมีชีวิตอยู่ครับ และจากนั้นหนังก็จบลง